สวัสดีค่ะ Love Random นะคะ หมอน้องมาทำในหัวข้อใครกันที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ให้กับคุณนะคะ เป็นพลังงานสุ่มพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ เด็กถือถ้วย คนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่าย แล้วก็sensitive เนาะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขามีความสัมพันธ์ในลักษณะเหมือนกับยังไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน หรือว่า ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้รู้จักคนคนนี้มองว่า คุณอาจจะเริ่มรู้จักเขาจากการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือไม่ก็เขาเป็นคนในลักษณะที่อย่างที่บอกอะ่ะก็คือดูลันลาดูเป็นคนที่ยังไม่ได้ต้องการชีวิตคู่อะไรแบบนี้มากเท่าไหร่นักนะคะไพ่แปดถ้วยอะมองว่าเป็นคนที่เคยห่างๆกับคุณไปนะ <laughs> น่าจะรู้จักกันแล้วนะคะไพ่สามไม้เท้าเขาเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณหรือเปล่านะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนต่างถิ่นอะไรกับคุณก็ได้นะ คนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เขายังมีความคิดถึงคุณอยู่นะ มีการห่างเหินการคิงถือถ้วยเขาก็รักคุณนะคะ เขามีความรักที่จริงใจกับคุณ เอาเป็นว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มามอบความรักให้กับคุณ เพราะว่าคุณเป็นรักแท้สำหรับเขานะ คนคนนี้เป็นรักต่างวัยได้นะคะ หรือว่าเป็นคนเก่าๆของคุณวนกลับมาก็ได้นะมองว่า อายุเด็กกว่าคุณก็ได้ หรือว่าอายุเท่ากันกับคุณก็ได้นะ ไพ่คิงถือไม้เท้าเป็นคนที่ดูใจร้อนนิดนึงนะ ขี้หงุดหงิดอะไรแบบนี้เนาะคะ <laughs> คิงถือไม้เท้าเนี่ยไพ่10เหรียญเขาอยากมาสร้างครอบครัว เขาอยากมาให้ความมั่นคงกับเรานะ อยากที่จะมาเปย์เรานะคะบางคนอยากจะเหมือนกับซื้อบ้านอะไรแบบนี้นะซื้อบ้านแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะ ไพ่10เหรียญเนี่ยอยากจะดูแลอยากจะเลี้ยงดูเราให้ดีนั่นแหละไพ่สี่ดาบแต่สถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ มันทำให้เขายังทำแบบนั้นไม่ได้ก็ได้นะ แล้วก็มองว่าความสัมพันธ์มันมีการหยุดชะงักไปนะ มัน หยุดชะงักมันเกิดจากความใจร้อนของเขานั่นแหละนะคะ หรือเกิดจากความใจร้อนของใครก็แล้วแต่นะไพ่ Wheel of Fortune เป็นคนที่คุณเคยวิ่งตามเขาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะเจอกับคนคนนี้โดยบังเอิญนะ แล้วก็เหมือนกับโชคชะตามันนำพามาให้เราเจอกันนั่นแหละนะคะ แล้วมันจะมีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มีสถานการณ์รักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเด็กถือไม้เท้า ตอนนี้เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณ มีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีการเดินทางเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ด้วยก็ได้นะคะทำงานกับ